ให้ผมจากหัวแต่ทำไมไม่เปียกหัวมาเปียกเท้า แต่พลุนั้นเป็นพลุถัง เบอร์14ครับนั่นแหละผมก็ต
หลักีสี่หลักสี่
ครับ
อืม
14 42
ครับ
45 หลักสี่
42 41 45
หลักสี่
ครับ หรือถ้าเอาเลขตัวเก่าก็642
6 4 6 4 2
ครับ ที่ผมเขียนในว่า
วันนั้นผมดูอยู่เปิดไปดูเอ้านะครับ คุยเรื่องจระเข้
ครับจระเข้ที่เห็นในสระ
ขึ้นผม
ครับ
ก็นั่งดูอยู่ผมว่าโอ้ยไม่มีเลยที่ขับอยู่ว่า
จระเข้นั้นผม ตอนแรกผมจะไปเทรดน้ำต้นไม้
ไอ้พระทางเขาก็เลย
แต่พอไปมองเห็นหางนึกว่าของเด็กเล่น
เป็นอย่างนั้นในจระเข้ตัวนั้น
จระเข้ผม เหมือนกัน
งวดนี้เหรอ
ครับ
145ยังไม่ออกเนาะ
ยังไม่ออก
145 หรือ
ที่เราตีวันนั้นก็ยังไม่ออกแต่พอมาฝันก็หลวงปู่ให้จับพลุ
ยังไม่ออก
ถังเบอร์14แต่ผมก็ไม่รู้ว่าวันวาเลนไทน์วันที่14เนาะอันนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งก็ความฝัน พอฝันไม่ยาวหรอกนิดเดียวเองเมื่อคืนเพราะมันเปียกจริงๆ
อ๋อ ฝันว่าหลวงปู่รดน้ำให้
หลวงปู่รดน้ำให้แต่พลุเบอร์14
ฝันว่าหลวงปู่รดน้ำให้แต่ครุเบอร์14
ครับ แล้วท่านก็พาไปที่สวนยางแต่สวนยางนั้นจะมีแต่ ข้างล่างมีแต่ผักชีกับต้นหอมผมก็เลยผักชีก็คือตีเป็น42หรือ 45ครับ
พักชี
หลักชี้แล้วนี่แหละสี่สอง
ผักชีกับต้นหอม
ตีเป็นสี่บ่
ครับผักชีก็คือ4หอมก็คือ5หรือ5 ก็ได้ 6ก็ได้
หอมห้าหรือหกก็ได้
ครับ
อ๋อ
หอมหอม
ก็ตีอย่างนั้น
หอม
แต่ไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลย
เอ้ย ความฝันเนี่ย
พัก
ไม่ได้เก็บครับเพราะหลวงปู่รดน้ำให้มันเย็นเย็นก็คือเย็นที่มันเปียกจริงๆที่น้ำมันเข้าในที่นอนจริงๆเลย ก็เลยลุกประมาณสักตี
อืม
3หรือตี 2ตี 3ประมาณนี้แหละ พอเมื่อคืนก็ฝนตกก็น่าจะหนักกว่านี้แต่ลมแรงกว่านี้
ลมแรงมากเลย
ครับลมแรง
ยาที่สี่
อ๋อ
ก็เลยน้ำมันเข้าในที่นอนผมก็ เปียกเท้าแล้วลุกขึ้นมาโอ้เปียกจริงๆนึกว่าหลวงปู่รดน้ำให้ในความฝันอันนี้มันเปียกจริงๆเลยนึกว่าตัวเองนอนฉี่ราด
โอ้โห ฝัน
ก็เลยให้ถ่ายดูในที่นอนเมื่อกี้ก็ยังตากเสื้ออยู่อย่างนั้นเลยครับหมอนแล้วก็ ไอ้ผ้าห่ม
ถ้าเป็นฝันแบบนี้พี่ทัศน์คือ เคยฝันไหมแบบนี้แต่ก่อน
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยฝันว่าหลวงปู่รดน้ำให้ไม่เคยฝันว่าแต่เห็นหลวงปู่บอกโน่นบอกนี่
เพิ่งฝันเรา
ครับ
ครั้งแรกที่ฝัน
ครั้งแรกในชีวิตเลย
อ๋อแต่ฝันว่ารดน้ำให้นี่ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมี เพิ่งเมื่อคืนแต่มันก็เปียกจริงๆเพราะน่าจะน้ำเปียกหรือหลวงปู่จะโดนบันดาลยังไงผมก็อันนี้ผมก็ตีไม่ได้
ที่จริงน้ำจะเข้าได้ไหมถ้าปกติธรรมดาแต่ก่อนเคยเข้าไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเข้าเลยน้ำไม่เคยเข้า
ไม่เคยเข้ามันเปียกแต่ข้างล่างแต่มันไม่ชื้นเหมือนเมื่อคืนอันนี้ชื้นทั้งหมดเลยแต่ผมจะเอาเสื้อมาตากก็ไม่มีแดดก็เลยอบไว้อย่างนั้นน่าจะเป็นเตาอบอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ก็หรือหลวงปู่จะให้ทำที่นอนใหม่หรือหลวงปู่จะให้ยังไงอันนี้ผมก็การันตีไม่ได้เพราะมันเปียกจริงๆ
อืม ถ้าสามตัวนี้ออกมาเต็มๆนี่ก็
ก็น่าจะได้วะ
น่าจะได้เลยที่นอน แต่ถ้าหลวงปู่ยังไม่ให้ก็ยังไม่ให้
642นี่แหละ
642
เออ
อันนี้ถ้าไม่ถูกให้ไม่ได้วะ
ให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้ลูกปู่เอ้ย
เพราะมันเปียกแล้วมันนอนไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ
หลวงปู่ต้องให้แน่นอน
642เลย
ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ก็ต้องให้คนมาสร้างให้แน่นอน
ครับ
คือมันเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ที่ประทัดจะพูดว่า
เออ
59ต้องมีในทูปนี้ผมสงสัยอยู่ออกมามี59จริงๆแล้วแต่คนมองเห็นนี่
เลขในทูปเป็นเลขอะไรนะเมื่อกี้นี้
ไอ
โอ้
อะไรนะพี่เลขในทูป
5909
5909โอโลนี่นะที่จุดเมื่อกี้นี่ขึ้นว่าวเนาะ
เออ เออ
อันนี้ผมถ่ายก่อนว่าต้องมี5มี9
เออที่ทายก่อนนะ
ทายก่อนแล้วเนาะ
ครับ
ทายก่อนว่าต้องมี
ถ่ายก่อน
ต้องมี 59
59มีจริงๆ
แต่ทูปนี้ผมไม่ได้เก็บไว้ผมเอากับทูปผมเอาออกกับตัวนี้
นั่นเห็นไหม
ออกกับตัวนี้เมื่อกี้
ดึงออกไปเลย
โอ
ครับที่ผ้มแกะเมื่อกี้แหละ
แล้วมัน มีได้ยังไงครับ
ดึงจากนี่โอ
ครับที่พี่บอกว่าให้เอาทูปมาจุดผมก็มาแกะตรงนี้ก็ยังเป็นหลักฐานอยู่
้ แกะเอาจากนี้ไปเลย
ครับแล้วอันนี้ก็ตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้เอาออก
ไปจุด
คือผมเลือกสองแต่ผมยังเอาตัวนี้ ผมเอาตัวนี้ไป
ที่ผู้หญิงแกพูดดีว่า คุณทัศน์น่ะเซนแรงใช่ไหม
เส้นแรงครับ
ตรงนี้
เออแกว่าเซนแรง
ก็มี 9เลยกลับหัวอย่างนี้ก็เป็น6
อ๋อ9โหย
นี่แหละ9 9เขาเรียกว่า9กับ6ตัวเดียวกัน
เออ
อ๋อ
แล้วแต่เราจะเลือก
แล้วก็จะเลือก
ครับ
59
ถ้า7กับ1เหมือนกันนะ7กับ1
7กับ1เหมือนกันเนาะ
ครับเหมือนกัน
แต่เลขหลวงปู่นี่มีอะไรที่เหมือนกันไหม
โอ้ยเลยหลวงปู่แล้วแต่ท่านจะให้ครับ แต่ผมบอกตรงๆคนที่ฝันเห็นหลวงปู่อย่าไปทำถ้าไม่ฝันอย่าไปทำเล่น
อืมครับ
ถ้าไม่ฝันอย่าไปเล่ามัวซั่ว
อย่าไปบอกว่าหลวงปู่มาให้
โอ้ย
ครับ
ใครก็กล้าทำอย่างนั้นหรอก
ถ้าหลวงปู่ไม่ฝัน ถ้าไม่เข้าฝันขนาดผมอยู่ตรงนี้เห็นหลวงปู่ตั้งแต่อายุ13-14 ปี ไม่รู้กี่เดือนไม่รู้กี่วันถึงฝันเห็นหลวงปู่ครั้งหนึ่ง
คุณฝันเห็นแล้วนี่นะ
ครับ ก็ไม่เกิน3 ครั้งครับ
โอ้
ครับ
ขนาดนี้นะ
ที่ผมฝันเหมือนที่คุมทรัพย์พญานาคมาถามว่าพี่ทัศน์ฝันยัง วันนี้ผมก็บอกว่าฝันนิดเดียวหลวงปู่รดน้ำให้แต่เปียกจริงๆผมก็บอกได้แค่นี้
อืม
แต่ถ้าฝันว่าเมื่อวานก็ฝันเห็นหลวงปู่พรุ่งนี้ก็ฝันเห็นหลวงปู่อันนั้นไม่ใช่แล้ว
เออ
ไม่ใช่หลวงปู่ไม่เข้าฝันใครง่าย
อืม
ๆผมคิดในตัวเองเลยแหละผมนอนตรงนี้ไม่รู้กี่ปี
อืม
ครับ ก็
เมียเคยฝันเห็นหนังสือ เมียคุณทัศน์
ฝันครับ
ว่า
ครับ ก็ที่คุมทรัพย์พญานาคมาทำ YouTube ก็ถามผมว่าเคยฝันกี่ครั้งผมน่าจะนับได้ช่วง46หลวงปู่เข้าฝัน
อืม
มันออก997แต่หลวงปู่เขียนให้46แต่ผมให้กลับหัวเป็น971แต่มันออก99997นั่นแหละฝันเห็นหลวงปู่
เกี่ยวกับ 997
ครับ แล้วก็ตอนหลวงปู่บอก51 51 51ครั้งที่สอง
อืม
แล้วก็ฝันเห็นเจ้าคือพระเจ้าแผ่นดินแต่ผมไม่เอ่ย อันนั้นท่านให้เขียน325แต่ท่านบอก494แต่มันออก994 แต่อันนี้อีกหลวงปู่รดน้ำให้ แต่มันเปียกจริงๆแต่เข้าไปในสวนยางแต่เห็นต้นผักชีกับต้นหอม
อืม อืม
ผมก็ตีเป็นผักชีก็คือ4หอมก็คือ5ก็ได้6ก็ได้
อืม
ครับ แล้วก็หลวงปู่มารดน้ำให้ข้างบนแต่ไม่เปียกข้างบนมาเปียกข้างล่างอันนั้นครุถังเป็นเบอร์
สี่ห้าสี่ห้าสี่หก หนึ่งสี่
14 ครับ
สี่ห้าสี่หกหนึ่งสี่
ก็แค่นั้นผมก็เล่าได้แค่นั้น
อืม
แต่ออกไม่ออก ก็อีกทีหนึ่งก็ไม่รู้ยังไง
อีกทีหนึ่ง
อืมพองวดที่แล้วเนี่ยก็ตี
ครับ
โจทย์หลวงปู่ไม่ได้ว่าให้ลอตเตอรี่สองใบเนี่ยตีไม่ได้เลย
ครับ คืองวดที่แล้วท่านให้
ที่ ไม่ได้ก็
ใบลอตเตอรี่2 ใบแต่เป็นใบที่7ใบที่7ถ้าตีเป็นก็17กับ07แล้วผมไปตี3ตัวคือ347แต่มันออก307 แต่ไปดูในใบลอตเตอรี่นั้นเป็น942แต่ผมให้กลับหัวเป็น642ผมเลยให้ตามงวดนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม อืม
ครับ
สี่สองหกสี่สอง
ครับ
ให้ตามงวดนี้
ครับตามงวดนี้642
642
ครับ
ปกติหลวงปู่จะ ให้แล้วก็มาออกร้อนหลังตลอดนะ
ครับเหมือน5151แหละพี่
อืม
คือ
ครับ
มันออก15ใช่ไหม
ครับมันออก15
5151
ครับแล้วก็ฝันเห็นรถเจ้าของด้วยก็คนแก่ก็156อันนั้นผมได้ลูกสาวก็ได้ผมก็ได้
156
แต่งวดที่ผ่านมานี่แหละ ผมซื้อแต่347 942 642แต่มันออก307หรือ07ครับก็เลยต้องขอโทษ
307
FC ที่ดูอยู่ที่ไม่ถูกงวดนั้นก็
อืม
ขอโทษคือถ้าผมได้ขอโทษแล้วมันสบายใจ
อืม
อืม
คือนอนหลับบ้างไม่หลับบ้างแต่ตั้งแต่วันนั้นมาผมยังไม่เต็มอิ่มเลย
เออ เออ อืม
ครับคือมันลังเลใจยังไงหลวงปู่ให้จะให้เลยครับ
มันคาใจเนาะ คาใจ
ก็เลยให้ลองตามดู642ดูครับ
642อีกเนาะ
สี่สอง
กับ41เมื่อคืน
เพราะว่ายัง
กับ 41เมื่อคืน
ครับแล้วก็ถ้าตีเป็นเลขไอ้ ผักชีกับต้นหอมก็คือ
หนึ่งสี่
4 5
ตัวไหนพี่ทัศน์ที่เขียนไว้ตอนนี้ใช่ไหม อ่ะดูชัดๆเลย
ก็น่าจะเป็น4 5แล้ว
45นะ
ผักชีก็คือ4 ต้นหอมก็คือ5กับ6แต่นี่ไม่ได้เขียน6
ผักชีก็4
ไปครับกลับไปครับเด้อ
กลับก่อนครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่ะกลับแล้วพี่
ครับครับครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
โอสาธุเดินทางปลอดภัย
หาได้เบอร์โทรแล้วเหลือแต่เบอร์โทรของขุมทรัพย์ยังไม่ได้
ครับ
อ๋อ FC คุมทรัพย์พญานาคเดี๋ยวบอกทางไลน์ไปดูนะครับเดี๋ยวบอกให้นะ ครับ
อันนี้เป็นอันนี้ตีเป็นเลขธูปให้กลับหัว เลขธูปมันจะมี5909แต่ให้กลับหัวเป็น
อ๋อ
คนนี้ยายดูในยูทูบอยู่
665ครับสวัสดีครับ
แต่ที่
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
โอ้วันที่อะไรที่ทำ
มาจาก คุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์จ้า
โต๊ะข้าพญานาค
ยายมาจากทางไหน
ยายมาจากสระบุรีอยากหายาย
ครับ
สระบุรีโอ้
โชคดีถึงยายจะ
โครับนะคุณยายมาจากสระบุรีนะครับคุณชมนะครับ
นอนทางนู้นครับเมื่อคืนเปียกหมดผมนอนทางเปียกฝนตก
FC นะครับมาจากสระบุรี มาเจอแล้วดีใจ
แต่อันนี้642นี่เขาเขียนกลับ642งวดที่แล้วผมไม่ตามรูปเบอร์14แต่หลวงปู่พาผมไปที่กระท่อมสวนยางไม้พยุง2ต้น แต่ในสวนยางมีแต่ผักชีกับต้นหอมผมก็เลยผักชีผมก็ตีเป็น4ต้นหอมก็เป็นหอมก็5หอมก็6ครับเป็น4
หนึ่ง
5 6นี่แหละ
หลวงปู่เลยโชคเด้อลูกหลานจะได้มาอีกเด้อยายนี่75แล้วนะ
ครับ
โอ้75อะไรคุณยาย
75แล้ว
อ๋อ75เลขสวย
สวยเนาะ
ดูคุ้มทรัพย์พญานาคประจำ คุณยายดูประจำเลยบอก
ดูประจำเลย แล้วก็ลุงป๋องอีกคนนึง้
อ๋อ โอ แล้วตัวไหนเนี่ย
ยายมักตัวนี้เด้อ
เลขยัง
เลข22เนี่ย
22โอ้ คุณยาย มาจากสระบุรีมัก22
เดี๋ยวถ่ายรูปยายด้วย
อ๋อ
ถ้าหลวงปู่ให้ทำที่นอนก็จะเลขนี้ให้ต้องออก
ยังไงต้องออกเนาะ
ครับถ้าหลวงปู่ไม่ให้ทำที่นอนเลขนี้ก็ให้มันไกลๆเลยไม่ต้องใกล้เลย สามารถสักตัว ครับ
จะเห็นยายอยู่แวบๆอยู่ ฝันว่ารดน้ำให้เนี่ยฝนตกเลยนะดู
ใจลุงพูดแล้วพูดแล้ว
ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้โห
ค่ะ
สาธุค่ะ
โอ้โหสาธุเลยคนลุกเลยนะ
สาธุสาธุ ขนลุกเลยใช่ไหม
มาจากสระบุรีเลย
โอ้ยขนลุกเลย
คุณชมนะครับเดี๋ยว FC มาจากสระบุรีนะครับ ก็มา ขอพรหลวงปู่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมนะโอ้ อยากจะพามาดูว่าเนี่ย ฝนตกยังไงก็ไฟไม่ดับนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนี่สังสีอันเดียวนะฮะตลอดไม่เคยมีอะไรกั้นไฟหลวงปู่เลยแต่ไม่เคยดับ ปาฏิหาริย์จริงไหมครับคุณผู้ชมนะครับลมแรงขนาดไหนก็สังสีไม่เคยลอยไม่เคยปลิวฝนตกหนักนะครับคุณผู้ชมฝนตกหนักมากแต่ว่าไม่เคยปลิวสังสีแผ่นเดียว สามารถ ป้องกันไฟหลวงปู่ไม่ดับได้นะครับ เนี่ยเลขพี่ทนชอบนะครับชัดๆ เคยดับนะ สาธุสาธุ
มาให้ลูกหลานเด้อปู่เด้อ ปู่เจ้าปู่เจ้าพญานาคมาวันนี้ยายก็มาเจอพอดีเลย
โอ้โหบุญนะ
เนาะ
บุญ นะ FC นะครับมา เห็น YouTube ก็อยากมาดูได้บุญเยอะนะครับ
ก็จะเลี้ยงให้
เนี่ยลมแรงขนาดไหนขนาดต้นไม้หักเนี่ยลมเนี่ยไม่ปลิวนะปะดูเนี่ย ต้นไม้หักแต่ว่า ร่มที่กั้นหลวงปู่เนี่ยไม่ปลิว ลองคิดดู
ยังแบบขายแบบ ขายดีมากเลยอ่ะเหมือนอยากท่านอยากจะให้มาก็เลย
ปกติไม่เคยขายง่ายขนาดนี้เลย
ใช่ก็
ขาย
โอ
เลยชวนหลาน้มาหลานบอก
เลย ใจ
คนขับไกลไง แต่เขาก็มาพามา
มาได้แล้ว
อยู่สระบุรีใช่ไหม
อยู่สระบุรี
ดินฉ่ำน้ำชุ่มฝนก็ดี
โอ้มาก็ฝนตกพอดีเลย
ฝนตกพอดีเลย
โอ้โห
โอ้คุณยายมีความสุขมากเลยน้ำมนต์นั่นแหละ
มากเลย
โอ้นี่อะไรอะพี่
นะ
มัดโอ่งน้ำอะไร อ๋อ
ครับคุณผู้ชมนะครับ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ วันนี้นะครับเอ็ดได้อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงครับบ้านลุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมนะครับฝนกำลังตกด้วยนะครับปล่อยๆนะครับ แล้วก็มาติดตามขอโชคขอลาภขึ้นว่าวให้หลวงปู่ด้วย แล้วก็ตามความฝันของพิทัศน์นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ความฝันของพิทัศน์ก็ได้แล้วนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับ แล้วก็ ในส่วนตัวเลขก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับ มาเป็นแนวทางนะครับกระจก กล้องธรรมชาติแล้วเจอฝนตกนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเฮงๆรวยนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ชอบก็ ลองพิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม